ผมนี่จะสาธิตการเข้าไปเพื่อเก็บกล่องที่เป็นของขวัญใน Binance ที่แจกให้กับคนที่เข้าไปดูไลฟ์นะ อาจจะไปใช้ในการให้เป็นของขวัญเวลาเราชมไลฟ์สดแบบนี้แต่อนาคตยังไม่รู้ว่าทำอะไรได้อีกนะครับ ตอนนี้มันทำได้ประมาณนั้นอยู่ อ่ะ วิธีการ ตอนนี้คือเขาฮิตกันอยู่ตอนนี้นะฮะ ไปลองทำกันได้ เข้าไปที่แอป Binance นะครับ มอตรงนี้นะฮะ ถ้าใครที่ไปเผลอเข้าหน้าจออื่นก็อยู่ที่ Home นะครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้ขวาตรงกลางนะครับ ที่ More แล้วก็ลงมาข้างล่างครับ เห็นคำว่า Binance Live ไหมครับ ที่อยู่ใน Gift Compare นะฮะ กดเข้าไปครับนะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยฮะไอ้ที่เป็นรูปกล่องนะครับหนึ่งแสนเนี่ยฮะ กดตรงนั้นได้เลยครับ ตรงนี้ครับผม แล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปกดนะครับ นี่ฮะ ดูวิดีโอ ห้า นาที พอถึงมันจะแจก reward มาเป็นบวก ห้า ตัวนะครับ สะสมให้ครบกับตามนี้ฮะ ที่ Play สี่สิบ นะครับ เห็นไหมปุ่มตรงกลางสีแดงๆเนี่ยฮะ ถ้า Play สี่สิบ แสดงว่าใช้ สี่สิบ ตัวในการที่จะหยิบกล่องนะครับ เหมือนเกมตู้ที่เราจับของขวัญตุ๊กตาในกล่องของขวัญในห้างเนี่ยฮะ คล้ายๆอย่างนั้นนะครับ พอกดปุ๊บมันก็จะหนีบกล่องสุ่มตรงนี้ขึ้นมาครับ กล่องสุ่มก็ตามตามที่วิ่งวิ่งกันอยู่ตรงกลางเห็นไหมอ่า ประมาณนั้นนะครับผม ทีนี้ทำให้หมดตามนี้ครับ ข้างบนจะเป็นดูวิดีโอนะ เปิดตั้งทิ้งไว้เลยนะครับ ได้ถึง สามสิบ ตัวเลยนะ สี่สิบ นาทีเห็นไหม ทีนี้ก็แชร์โพสต์ แชร์ก๊อป copy link อะไรพวกนี้ฮะทำให้หมดนะครับ จะได้ตั๋วตามนั้นเลยครับผม อ่า แต่ละวันก็ประมาณนี้ มาทำได้ถึง เจ็ด วันนะครับ โอเค สำหรับคนที่ยังไม่ทราบก็ประมาณนี้ฮะ ไม่ได้ยาก ทำไว้ เก็บเก็บไว้นะครับ ก็กดตรงนี้เพื่อจะดู reward ต่างๆ อย่างปุ่มกดอยู่ตอนนี้นะเนี่ยผมได้ประมาณนี้อยู่นะครับ อ่า ลองดูนะ ทีนี้มันเป็นอะไรล่ะ มันไปดูดูดูอะไรไม่ได้แล้ว ดูครบหมดแล้วนะครับ ก็ลองลองใช้เมนูดูนะ ก็คือผมก็เพิ่งจะเข้าใช้เมนูของ Binance ในมือถือเหมือนกันก็เลยอาจจะไม่คุ้น แต่มันประมาณนี้ครับ โอเค แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับผม